หยามาแต่หน้า
ค่ะสวัสดี พี เอส ซี ค่ะ มื้อนี้แม่แววได้มาสาวหลอกบ้านอายังเนาะค่ะ อายังเลี้ยงไหมเลี้ยงหม่อนค่ะ พอดีแม่แววมาเห็นอาแก อายังแกสาวหลอกอยู่เนาะ พอดี แม่แววเคยทำอยู่ แต่ตอนนี้แม่แววไม่ได้ทำต่อแล้วเนาะค่ะ
ยังไม่พูดบ่
ก็จะมีแต่ ก็จะมีแต่มานั่งขายของแล้วก็ทอผ้า
ของมัน
มาด
กินในโยงูวะ
การสาวหลอกนำกันเด้อค่ะ
ยายยงมาเอาไว้ของยายยง
เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านเฮาค่ะ กว่าจะเป็นเส้นไหมได้ค่ะ ก็จะผ่านการตรงนี้มาก่อน การการเลี้ยงเลี้ยงม่อนค่ะ เลี้ยงม่อนอ๋อเป็นโต๊ะผักหลอก ที่แม่แหววสาวอยู่นี้เนาะ
อันปกติบ่มีสิเอาไปจะได้
ค่ะ เป็นผักหลอก เป็นเส้นไหมค่ะเป็นเส้นไหม
นี่ เอาไปน้ำแข็งทั้งหมดก่อนน่ะไม่แพงอะไรยัง
กว่าจะได้เป็น กว่าจะได้เป็นผ้าแพรได้
ไม่แพง
กว่าจะได้เป็น
นี่ได้ไปใส่
มัดกว่าจะได้เป็นผ้าถุงเป็น
แบบมึงฟังต้องแบบมึงมันข้างค่อยจีด
โอ้
สินมีได้ค่ะใส่ขั้นตอนหลายค่ะ
ไปบอกมันม่วง
ถามว่าแพงไหมผ้าไหมไม่แพงค่ะ
มึงขอตายกันแน่มึงเดี๋ยว
เพราะว่า หลายขั้นตอนมากเลย ค่ะ ขอบคุณพี่ที่มาชมย้อนหลังให้แม่แหววด้วยค่ะ หากชมคลิป ย้อนหลังให้ทุกคลิปไม่ว่าหน้าไหนพี่ก็มา
นี่ยังมึงยังไม่ให้แต่งตี
ชม มาให้กำลังใจแม่แหววค่ะ
เอาของมันมาก็บอก
คลิปนี้แปดนาทีค่ะ เนาะค่ะคลิปนี้แปดนาทีแม่แหววก็ไม่ได้ทำนานแล้ว <laughs> บ่ได้เฮ็ดนานแล้วค่ะ
ถ้าบอกตูไปมันบอกตูไปมูหาย
ข้าวสุกไป หน่อยอีหน่อยก็ว่าคนเขาไปที่จ่ามัน ไปแล้วพาไปหมองมัน
นัดกับว่าทามวย
นี่ดอกมังไปไปพาไป
สวัสดีตอนเช้าๆด้วยค่ะ
กูไปก่อนว่าทาผู้หลัง
เสียงก็ไปน้ำหมด
แม่แหววปิดร้านมาเลย
เสียงลงมา
<laughs> มาเสาหลอกเลยค่ะ
เอาไปกว้าง
ไปซื้อเงินบักดอนนั่นน้ำแข็งนั่น อาวัน
ไว้ม่วน
ค่ะ
ไปบ้านมึงนู่น
อันนี้ก็จะเป็น เป็นไหม เป็น เป็นผักหลอกที่เราต้มเนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัว
มาทำปุ๋ยเนี่ย
ตัวไหมสีเหลืองค่ะ เรามา เรามาต้มแล้วก็มาทอค่ะ มา เอามาสาวเนาะค่ะ ภาษาบ้านนอกเราว่าเอามาสาวค่ะ เอามาสาวหลอกค่ะ เนาะแม่แหววบรรยายให้ พี เอส ซี ได้เบิ่งเด้อค่ะ จะเราจะอยู่นำกันแปดนาทีค่ะพี่ ขอบคุณพี่ทุกท่านที่กำลังใจด้วยนะค่ะ มาชมย้อนหลังให้ค่ะ มา มาดูมาดูเรื่องราวของการย้อมไหม การเลี้ยงหม่อน การทอผ้าไหมค่ะ กว่าจะได้เป็นเส้นไหม กว่าจะได้เลี้ยงไหมเป็นผัก อันนี้ก็ใช้เวลาเดือนกว่า กว่าจะได้เป็นผักไหมเนาะค่ะ กว่าจะได้มาเป็นตัว ตัวผักหลอกสีเหลืองค่ะ สีเหลือง จะมีตัวดักแด้ด้วย แต่ตอนนี้เช้าอยู่ยังไม่มีดักแด้ค่ะ ตัวดักแด้ก็กินได้ด้วยด้วยค่ะพี่ค่ะ อันนี้คือตัวดักแด้เนาะค่ะ อันนี้คือตัวดักแด้ค่ะ กินได้ค่ะ กินได้ ขอบคุณพี่ทุกไลค์ทุกกำลังใจด้วยนะค่ะ ให้กำลังใจแม่แหววค่ะ พี่ทุกท่านอาจพี่อาจจะไม่เคยเห็นการสาวหลอกเนาะค่ะ สาวหลอกเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านเฮาค่ะ จุด เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านเรา แต่ว่าบ้านแม่แหววยังมีอยู่ด้วยค่ะ ยังมีการเลี้ยงหมอนเลี้ยงไหมอยู่ค่ะ แต่ตอนนี้แม่แหววไม่ได้เลี้ยงเอง ก็คืออายังแกเลี้ยงเนาะค่ะ แม่แหววก็เลย เออ วันนี้มาเห็น ก็เลยน่าจะมา มาเก็บบรรยากาศตรงนี้ให้พี่ได้เบิ่งนำเนาะค่ะ เพราะว่าพี่ยังไม่เคยได้ดู ยังไม่เคยเห็นเนาะ ผักหลอก
โอเคมึงให้ยายเกิดไม่รู้ทำไมแน่จริงอ่ะ
การสาวหลอกค่ะ อยู่ไสยาย
พี่ข้างล่างพี่พี่ข้างพี่
โอ้
อืมสาวเบิ้งเดี๋ยวเราจะค่อยไปเดี๋ยวเออ
สา เออ เออ แล้วให้พีเอสดูแปดนาทีเลยค่ะ เราจะอยู่น้ำกันตรงนี้แปดนาทีค่ะ คลิปนี้แปดนาที แม่แหววมาสาธิตการสาวหลอกให้พี่ได้เบิ่งนะคะ ผ้าไหมของแม่แหววผืนละห้าร้อยก็ไม่แพงนะคะ เพราะว่ากว่าจะได้เป็นเส้นไหม กว่าจะได้ลงสี กว่าจะได้เท่าผืนค่ะ ก็ไม่ง่ายค่ะ เนาะ ขอบคุณพี่ทุกท่านที่ให้กำลังใจแม่แหววค่ะ อันนี้เลี้ยงหมอนเลี้ยงไหมแม่แหววก็เคยเลี้ยงมาแต่แต่เล็กเลยเนาะ แต่ตอนเป็นสาวรุ่นแม่ก็จะพาเลี้ยงค่ะ เดินไปเก็บหม่อน เก็บใบหม่อนบ้านอื่นเลยค่ะ ตอนนั้นสมัยนั้นก็ยังไม่มีรถจักรยานยนต์เนาะ ก็จะเดินเอาเลยค่ะ เดินหาบตะกร้าไปเก็บค่ะ เป็นความอดทนของของคนแต่เก่ามากเลยเด้อค่ะ เป็นความอดทน มีความสามารถสูง แล้วก็อดทนกับการจะเลี้ยงหมอนเลี้ยงไหมค่ะ แต่ทุกวันนี้ มีเหลืออยู่แต่ก็น้อยค่ะ มีเหลืออยู่แต่ก็น้อย คลิปนี้สั้นๆแปดนาทีเด้อค่ะพี่ค่ะ ขอบคุณพี่ที่มาชมย้อนหลังให้แม่แหวว ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยเด้อค่ะ อันนี้ถ้าเราสาวเร็วเราก็ได้เร็ว <laughs> ขึ้นอยู่ที่การเราสาวค่ะ สาวเร็วได้เร็วค่ะ สาวเร็วได้เร็วค่ะ อันนี้ไหมน้อยค่ะ อันนี้จะเป็นไหมน้อยเนาะค่ะ ขอบคุณพี่ทุกท่านทุกกำลังใจด้วยนะคะ เราจะอยู่ด้วยกันแปดนาทีคลิปนี้ค่ะ ขอบคุณที่ให้กำลังใจแม่แหวว แล้วชมคลิปย้อนหลังให้แม่แหววด้วยด้วยค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจค่ะ ดูหน้าคนสาวหล่อ <laughs> ค่ะ ทำได้หลายอย่างเหมือนกันค่ะ ทำได้หลายอย่างเหมือนกันค่ะ เลี้ยงหมอนเลี้ยงไหมแม่แหววก็เคยเลี้ยงค่ะ สาวหล่อก็เคยสาวมาเนาะค่ะ แต่ผ้าไหมแม่แหววค่ะ ไม่ได้เลี้ยงเองไปซื้อไหม ซื้อไหมในเมือง ในในเมืองตัวเมืองสุรินทร์ค่ะ ร้านน้องหญิงเนาะค่ะ กิโลละสองพันห้าค่ะ เอามาทำเป็นไหมเป็นผ้าแพรเนาะค่ะ ถ้ามัวเลี้ยงเอง <laughs> ก็คงไม่มีเวลาเลี้ยงค่ะ ไม่มีเวลาเลี้ยง เพราะว่าเลี้ยงก็ใช้เวลาเกือบเดือนกว่าจะได้เป็นผักหลอกแบบนี้เนาะค่ะ กว่าจะได้เป็นผักหลอกแบบนี้ค่ะ ขอบคุณพี่ที่ชมย้อนหลังให้แม่แหววด้วยค่ะ แปดนาทีแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่มาชมย้อนหลังให้แม่แหวว ก็ฝากคลิปสั้นๆค่ะให้พี่ เอ ซี ค่ะ แล้วก็ชมดูกับแม่แหววคลิปหน้าด้วยค่ะ จะมีอะไรให้พี่ได้ดูค่ะ จากการที่กว่าจะได้เป็นผ้าไหมค่ะ ผ้าขาวม้ากว่าจะได้เป็นผ้าถุงหลายขั้นตอนมากเนาะค่ะ ค่ะ ขอบคุณพี่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ